โอเค อย่างแรกเลยก็คือโหลดแอป 360 มาจาก Google คุณก็ search 360 China อะไรอย่างนี้ ก็กดดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บคุณก็เปิดแอปมา คุณก็จะเจอหน้า loading หน้า loading แล้วยังไงรอ รอ รอไปรอมาใช่ไหม คุณก็ไปหาชื่อ Plants vs Zombies ภาค2ฉบับจีนใน Google มา ว่าชื่อภาษาจีนมันเป็นยังไง แล้วคุณก็กดเข้ามา แล้วคุณก็ทำไงต่อเหรอ กดดาวน์โหลด ประมาณ 1.3 กิกะไบต์นะ น่าจะใช่นะ หลังจากนั้นคุณก็รอจนกว่ามันจะ 100 พอ 100 คุณก็กดติดตั้ง ก็ติดตั้งไป ติดตั้งเสร็จก็จะมาโผล่หน้านี้ให้กดอันที่ 2 แล้วก็รอโหลดต่อ แล้วก็มาหน้านี้คุณจะเห็นปุ่มสีฟ้าใช่ไหม ให้กดเข้าไป มันจะเจอภาษาจีนมากมาย ผมก็ขึ้นแปลไทยให้แล้ว ผมก็จะกดอันที่ 2 นะ เพื่อเป็นสร้างรหัส คุณก็ใส่ชื่อรหัส แล้วก็ใส่รหัสที่คุณต้องการ แล้วก็แคปหน้าจอไว้ด้วย มันก็จะงงๆหน่อยนะ แล้วก็มาถึงการตั้งชื่อ คุณก็ตั้งชื่อภาษาอังกฤษไปได้เลยนะ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าตรงกลางเพื่อเข้าเกม แบบนี้ ก็มีแค่นี้แหละในการโหลดแล้วก็เข้าตัวเกมแบบ easy.